สวัสดีนะตกปลาแล้วครับ ตกปลาช่อนกันแมนเลยครับตอนเช้าวันนี้ เหยื่อที่ใช้เป็นดำทองครับปีสองพันสิบเก้า กบของค่ายใหญ่ ลองดูครับจะมีตัวกัดไหม โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วดำทองครับ นี่ โดนแล้วครับใสสวยนะครับนี่ โดนแล้วครับ ดำทอง นี่ครับ อ่า ดำทองดำทอง โอ้ นี่ครับ ตัวปลา นี่ดำทองครับ สองพันสิบเก้า กบของค่ายลุงใหญ่ action สวยๆครับมีตัวเป็นโดนแน่ ใส่ปลาครับ สวยๆเลย ฝากไปด้วยครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับตอนนี้ไซส์สวย โดนอีกแล้วครับตามทองครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วไม่รู้ว่าเห็นสัตว์กัดไหม เอาเขายาเลย เอาออกมา ใสสวยอีกแล้วครับดำทอง ไอ้ ดูตัวปลาครับ ไอ้สวย ดำทอง ไม่รู้ว่าเห็นสัตว์กัดไหมมันกัดข้างฝั่งครับ โอ้ เออ ตกน้ำไหม นี่ สวยๆเลยครับ นี่ดำทองอีกแล้วครับ ปีสองพันสิบเก้าครับ action สวยๆนี่ยั่วปลาขนาดครับ มีตัวโดนแน่นอนครับ ใสสวยเลยครับตัวนี้ ถ่ายภาพนิ่งแล้วจะเก็บปลาครับตอนนี้ใสสวย โอเคครับเราตัดติดตามต่อครับ